อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 178 วิชาริ้วคลื่นหยกทอง มันดุจดั่งวัดเทพเจ้าอย่างเสียจริง มีเสน่ห์อันน่าดื่มต่ำท่ามกลางแสงอรุโณทัย กระเบื้องและกำแพงย้อมด้วยแสงสีทองอ่อนหนึ่งชั้น เมื่อเดินมาถึงที่นี่เผชิญหน้ากับมันเสมือนว่ามาเพื่อการแสวงบุญ ในชั่ววินาทีนี้ทำให้มีพลังจิตใจอิ่มเอิบเต็มเปี่ยม มีความรู้สึกเคารพ เลื่อมใส และอิ่มเอมใจอย่างหนึ่ง ชล้างจิตวิญญาณของมนุษย์ เคล็ดวิชาล้ำค่าข้ามาแล้ว เจ้าตัวเล็กพูดเสียงเบาดวงตาสว่างไสวเป็นอย่างมาก เจ้าโล้นสองตามมาด้วยลอบมองอยู่ด้านหลังเขา สอดส่องไปทั่วสี่ทิศ มองอย่างไรก็มีท่าทางลับๆล่อๆไม่เหมาะสมกับวัดเทพเจ้าสีทองนั้นเป็นอย่างมาก สิ่งก่อสร้างโบราณมโหฬารรอบๆปลูกดอกไม้ใบหญ้าล้ำค่าหายากมากมายและมียาวิเศษขนานแท้กำจายกลิ่นหอมหวน และต้นไม้เก่าแก่สูงเทียมฟ้าบางส่วนก็มหัศจรรย์มากเช่นกันกระจายแสงสว่างนอกจากนี้ยังมีปักษาวิเศษและสัตว์มงคลปรากฏตัวบ้างทำให้ที่นี่มองดูสงบสุขและเป็นมงคล เป็นสถานที่สำคัญเช่นนี้ย่อมมีผู้กล้าปกปักคุ้มครองมีคนนั่งขัดสมาธิบนก้อนหินใหญ่บางส่วนนิ่งไม่ไหวติงประหนึ่งแข็งเป็นหินบำเพ็ญตนและเฝ้าระวังดินแดนโบราณแห่งนี้ เจ้าโล้นสองถูกขัดขวางแม้แต่ลูกขนก็ถูกสกัดกั้นไม่อนุญาตให้ก้าวเข้าไปแม้แต่ก้าวเดียว มีเพียงเจ้าตัวเล็กที่สามารถมุ่งหน้าเดินไปได้ขี้เหนียวจริงทว่าเมื่อคิดดูแล้วศาลาปิดฟ้าคงไม่มีอะไรเหลือแล้ว หลายปีผ่านมาแล้วเคล็ดวิชาล้ำค่าแห่งสำนักหลายชนิดจะเหลือส่วนสำคัญสักเท่าใดกันเจ้าโล้นสองไม่พอใจ ชายชราผู้หนึ่งบนก้อนหินใหญ่ลืมตาโดยพลันกระพริบกระแสไฟฟ้าสองเส้นจ้องมองมาที่มันทำให้ใจมันกระตุกปิดปากฉับไวไม่กล้าพูดจาตามใจอีกเลย ทางด้านลูกขนไม่มีกระจิตกระใจหมอบตากแดดอยู่ริมสวนยาวิเศษผืนหนึ่งขนสีทองถูกแสงตะวันส่องจนพร่างพรายระยิบระยับมันเริ่มนอนหลับอุตุแท้จริงแล้วมันแอบลืมตาอยู่บ่อยครั้งปลายตามองค์สวนยาวิเศษอยู่หลายคราเพียงแต่ไม่กล้าประมาท หนก่อนถูกพันธนาการกลางทะเลสายฟ้ากว่าครึ่งเดือนทำให้มันค่อนข้างหวาดกลัวเจ้าตัวเล็กเดินไปตามบันไดหินมาจนถึงหน้าประตูหอเก็บคัมภีร์ถูกม่านแสงขัดขวางทันทีทันใด ที่นี่มีพลังต้องห้ามที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งยวด ยากจะใช้กำลังฝ่าทะลวงเข้าไปได้ ชายชราผมเผ้ารุงรัง สลึมสลือ คนหนึ่งลุกขึ้นมาจากเก้าอี้หวาย จ้องมองเขาอย่างงุนงงแล้วพูดว่า เจ้าก็คือเด็กอำมหิตคนนั้นหรือ ข้าไม่อำมหิตข้าใจดีที่สุด เจ้าตัวเล็กแก้ไขหากเล่าลือกันเช่นนี้ต่อไปเขาจวนกลายเป็นสัตว์อสูรแล้ว ว้าวไม่เลวนักอำมหิตมากเสียจริงในเมื่อมีคำสั่งจากเจ้าสำนักเจ้าก็เข้าไปเถิด ทุกอาณาเขตต่างเปิดรับเจ้า ชายชราพูดพลางพยักหน้า อาณาเขตทั้งหมดเลยหรือเจ้าตัวเล็กในตาเป็นประกาย จากนั้นก็ถามต่อว่า เคล็ดวิชาล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ที่ใด ตำรากระดูกในหอเก็บคัมภีร์กว้างใหญ่ ดุจมหาสมุทรไม่เคยมีผู้ใดบอกกล่าวว่าที่ไหนมียานวิเศษชนิดใด ต้องไปค้นหาเอาเอง อาศัยโชคชะตาต้องมีตำรากระดูกที่เหมาะสมกับเจ้าอย่างแน่นอน ชายชราพูดอย่างไร้เรี่ยวแรงง่วงเหงาหาวนอนอีกครา เจ้าตัวเล็กไม่ถามให้มาก ความผู้อาวุโสสูงส่งเหล่านี้ล้วนมีนิสัยชอบกล ยิ่งอยากเข้าใจมากเท่าใด ต่อแยสอบถามเขาอาจยิ่งไม่ชื่นชอบ เจ้าไม่บอกกล่าวใดๆเลย เขาเข้าสู่กลางสิ่งก่อสร้างโบราณ ชั้นหนังสือชั้นแล้วชั้นเล่าเต็มไปด้วยตำรากระดูกล้วนมีแสงแวววาวไหลเวียน นี่เป็นทะเลตำราผืนหนึ่งอย่างแท้จริง เขารู้สึกในตาพร่ามัว นี่มันมากมายเหลือเกิน เจ้าตัวเล็กตะลึงลานหอเก็บคัมภีร์ใหญ่มาก มองไปไม่เห็นจุดสิ้นสุด ล้วนถูกตำรากระดูกกองพะเนินเต็มไปหมด หากต้องการค้นหาเคล็ดวิชาล้ำค่าที่แข็งแกร่งที่สุด ต้องรอไปถึงเมื่อไหร่แค่มองก็ละลานตาปวดหัวเล็กน้อย เขาเดินเข้าไปข้างในพบว่าชั้นหนังสือในมุมและจุดที่ลึกที่สุดบางแห่งผุพังไปเสียแล้ว ตำรากระดูกกระจัดกระจายเต็มพื้น ไม่มีผู้ใดสนใจกระทั่งจวนจะถูกฝุ่นผงปกคลุม นี่จะหาอย่างไรเนี่ย ใบหน้าบูด บึงตำรากระดูกมากมายเหลือเกิน ไม่อาจรู้ได้เลยว่าเล่มไหนบันทึกยานวิเศษที่ตนต้องการ เขาเดินรอบหอเก็บคัมภีร์รอบใหญ่ รู้สึกลายหูลาย ตาเบื้องหน้ามีตำรากระดูกล้ำค่าทั่วทุกหนแห่ง มองดูจนอยากกระอักเลือดสายตาไม่พอใช้เสียแล้วค้นหาไม่ได้ เขาเก็บกระดูกสีน้ำตาลเหลืองชิ้นหนึ่งขึ้นมา ด้วยรู้สึกว่ามันพิสดารยิ่งนัก ด้านบนมีอักขระกระจายตัวอย่างแน่นหนา ประหนึ่งตำราสวรรค์ มีขนาดเล็กจนเบิกตากว้างพินิจมองอย่างถี่ถ้วน เจ้าตัวเล็กรวบรวมสมาธิศึกษาอยู่สักครู่สุดท้ายก็หน้านิ้วคิ้วขมวด ด้านในบันทึกเพียงวิธีการเลี้ยงดูยาวิเศษชนิดหนึ่งเท่านั้น มีค่าไม่ถึงครึ่งของเคล็ดวิชาล้ำค่าด้วยซ้ำ หลอกลวง เขาเก็บแผ่นกระดูกสีเงินชิ้นหนึ่งขึ้นมาอีกครา ด้านบนมีอักขระน้อยมากแลดูเก่าแก่น่าหลงไหล เมื่อศึกษาอย่างถี่ถ้วนแล้ว พบว่านี่เป็นวิชาการเลี้ยงสัตว์วิเศษ สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้ สิ่งที่เขาขาดในตอนนี้คือญาณวิเศษ ขณะเดียวกันก็หวังว่าจะสามารถพัฒนาเคล็ดวิชาล้ำค่าทั้งสองของตนให้ดียิ่งขึ้น เช่นนี้จึงจะสามารถยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ เก็บตำรากระดูกอีกเล่มหนึ่งขึ้นมา ในที่สุดก็พบวิชาการบำเพ็ญตน แต่ยังคงไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ นี่ต้องค้นหาไปถึงเมื่อไหร่ เจ้าตัวเล็กเศร้าหมองวิ่งออกไปที่บานประตูอีกครั้ง ขอคำแนะนำจากชายชราผู้นั้นหมายให้เขาชี้แนะ ยิ่งรีบร้อนแต่ไม่อาจบรรลุเป้าหมาย บำเพ็ญจิตใจสำคัญกว่าบำเพ็ญตนเสียอีก ชายชรากล่าวผมเผ้ารุงรังเสมือนหญ้าป่าส่ายหน้าแล้วพูดว่า ยิ่งไปกว่านั้นยานวิเศษประจำสำนักที่สูญเสียก็สูญเสียไปแล้ว ที่คงอยู่ก็ยังคงอยู่ บางทีอาจมีสักอย่างสองอย่างซ่อนเร้นในทะเลตำรากระดูกโชคชะตาของตนต้องค้นหาด้วยตนเอง เฮ้อ เจ้าตัวเล็กถอนหายใจสนทนากับผู้อาวุโสเช่นนี้ ช่างเหน็ดเหนื่อยเสียจริง พูดจาลึกล้ำแต่กลับไม่บอกกล่าวสิ่งที่เป็นนามธรรมแก่เจ้า ก็ดีข้าจะอยู่ในนี้สัก10 ปีก็แล้วกัน เขาตัดสินใจว่าจะต้องค้นหาเคล็ดวิชาล้ำค่าร้ายกาจบางอย่างให้เจอจงได้ ขณะเดียวกันเขาคิดว่าวาจาของคนสูงวัยนั้นมีเหตุผล เขาอาจกังวลใจมากไปในเมื่อมีตำรากระดูกมากมายปานนี้ เช่นนั้นก็ต้องค่อยๆศึกษา เจ้าตัวเล็กถอยจากประตูเริ่มพลิกอ่านจากจุดเริ่มต้น เขาอยากจะอ่านไปทีละเล่ม คงพบกับสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ในที่สุด ตอนแรกเขารู้สึกเซื่องซึมแต่จิตใจก็ค่อยๆสงบลง เวลากว่าครึ่งค่อนวันพลิกอ่านตำรากระดูกไปได้10 กว่าเล่ม ไม่มีจุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษแต่อย่างใด วูนี่เป็นวิชาการบำเพ็ญโบราณที่ศึกษาการเร่งพลังปราณให้อุดมสมบูรณ์ น่าสนใจนิดหน่อย เจ้าตัวเล็กอ่านด้วยความสนอกสนใจอย่างยิ่ง สุดท้ายเขามองเห็นวิชาบำเพ็ญที่ถือว่าไม่เลวเล่มหนึ่ง ศึกษาและอย่างรู้กว่าครึ่งชั่วยามเต็มๆ จากนั้นเขาเดินไปที่ถัดไปเลือกสรรและเชยชมต่อไป กระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเจ้าตัวเล็กอ่านตำรากระดูกไปทั้งหมด30 กว่าเล่ม มีเพียง 2-3 เล่มที่ให้คติกับเขาได้ ที่เหลือต่างก็ซับซ้อนมูลค่าไม่มาก วันที่สองเจ้าตัวเล็กมาแต่เช้าอีกคราเผชิญหน้ากับดวงตะวันมองดูหมอกยามเช้า เขาเข้าสู่หอเก็บคัมภีร์ครั้งนี้ เขาเลือกตำรากระดูกฝุ่นจับเล่มหนึ่ง เป่าฝุ่นผงจนสิ้นเผยแสงมันขลับสีทองอ่อน กระดูกชิ้นนี้มีอายุมากแล้วเก่าแก่ยิ่งนัก แต่กระแหง แต่ไม่กระทบต่อการศึกษาอักขระยังคงชัดเจน วิชาริ้วคลื่นหยกทอง เจ้าตัวเล็กตะลึงพรึงเพริดไม่คิดว่าจะได้เจอวิชาเล่มนี้ ถือได้ว่าเป็นวิชาที่แข็งแกร่งยิ่งยวด เหมาะสมกับการรบจริงเป็นอย่างมาก มีประสิทธิภาพ วิเศษในการใช้ป้องกันตน ยามคนจากค่ายอัจฉริยะและศิษย์สามัญสนทนาเคยมีชายหนุ่มสูงใหญ่คนหนึ่งสำแดงวิชานี้มาก่อน ไม่ถือเป็นเคล็ดวิชาล้ำค่า แต่กลับมีประสิทธิภาพการใช้งานที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง นี่เป็นอักขระป้องกันตัวที่กำเนิดในพญาครุฑปีกทอง ผ่านการวิวัฒนาการโดยมนุษย์จึงมีความไม่ธรรมดาอย่างทุกวันนี้ แน่นอนว่าเทียบไม่ได้กับอักขระป้องกันตัวของเผ่าพันธุ์ครุฑทอง เนื่องจากนั่นต่างหากที่สมบูรณ์แบบไร้ข้อบกพร่อง เฮ้อมีเพียงม้วนเดียวทั้งที่เขียนกำกับว่ามี3ม้วนแท้ๆ หากรวบรวมไว้ครบนี่ก็คือเคล็ดวิชาล้ำค่าวิชาหนึ่งอีก ทั้งยังเป็นยานวิเศษอันใหญ่ยิ่ง เจ้าตัวเล็กรู้สึกเสียดาย เขาพบแค่ม้วนเดียวขาด2ม้วนที่เหลือไป แม้แต่ตำรากระดูกสีทองแผ่นนี้ก็จวนถูกฝุ่นผงฝังมันไปเสียแล้ว เขาทำความเข้าใจอยู่ที่นี่พื้นผิวปรากฏริ้วคลื่นเป็นเส้นๆกลายเป็นกระสวนสีทอง มองดูลึกลับยิ่งนัก เขาตื่นตะลึงระคนดีใจเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าวิชานี้จะแข็งแกร่งมาก ทั้งยังส่งเสียงสะท้อนกับเคล็ดวิชาล้ำค่าอีกชนิดหนึ่งในร่างกายของตน เขามีเคล็ดวิชาล้ำค่าของพญานกเวหา มรกตและเคล็ดวิชาล้ำค่าส่วนหนี เป็นอาวุธสังหารและยานวิเศษสองอย่างที่เขาพึ่งพามาตั้งแต่ไหนแต่ไร และวันนี้กระสวนสีทองปรากฏขึ้น ด้านหลังมีจันทราสีเงินพราวระยับ ด้านในมีปักษาปีศาจบรรพกาลตัวหนึ่ง แผดร้องขึ้นมาตามกัน ที่แท้ก็ทำเช่นนี้ได้ เจ้าตัวเล็กดีอกดีใจ เป็นพญานกเช่นเดียวกัน วิชาอักขระที่ใกล้เคียงกันเคลื่อนไหวจึงมีปฏิกิริยาโต้ตอบซึ่งกันและกัน ดังนั้นจึงเกิดการสะท้อนกัน เขาทดลองทั้งวันสืบเสาะค้นหาอย่างต่อเนื่อง สำแดงอักขระสองชนิดพร้อมกันสุดท้ายก็ค่อยๆ ประสานเป็นหนึ่ง เดิมทีเคล็ดวิชาล้ำค่าพญานกเวหา มรกตมักปรากฏบนจันทราสีเงินเสียเป็นส่วนใหญ่ อานุภาพของมันค่อนข้างยิ่งใหญ่ และเมื่อฝึกฝนริ้วคลื่นหยกทองในครั้งนี้แล้ว ปักษาปีศาจที่เลี้ยงภายในจันทราสีเงินก็ยิ่งแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะมองจันทราสีเงินอย่างไร ก็เสมือนกับไข่วิเศษใบหนึ่งที่จะฟูมฟักมันออกมา มันค่อยๆวิวัฒนาการเป็นไข่วิเศษปักษาปีศาจข้างในตัวนั้นก็ทรงพลังมากยิ่งขึ้น นับตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าตัวเล็กลืมกินลืมนอนเป็นเวลาถึงครึ่งเดือนเต็ม เขาศึกษาวิชาริ้วคลื่นหยกทอง หลอมมัน รวมกับเคล็ดวิชาล้ำค่าพญานกเวหามรกต สุดท้ายเสียงพรึบดังขึ้นแผ่วเบา จันทราดวงนั้นถูกย้อมด้วยสีทองอ่อน ทั้งยังเสมือนจะฟักปักษาเทพเจ้า ตัวมันค่อยๆ ทั้งตำหนักและต้นไม้เก่าแก่ กลางจันทราสีเงิน ก็แปรเปลี่ยนตามริ้วรอย กลายเป็นอักขระบนเปลือกไข่ ว้าวบริสุทธิ์ยิ่งกว่าเดิมอีกกำลังเข้าใกล้เคล็ดวิชาล้ำค่าของพญานกเวหาขนานแท้แล้ว เจ้าตัวเล็กสุขอุราความพยายามกว่าครึ่งเดือนไม่สูญเปล่า คล้ายคลึงกับเคล็ดวิชาล้ำค่าของพญานก การประสานและเชื่อมต่อทำให้อานุภาพของยานวิเศษนี้เพิ่มมากอย่างมาโข เช่นนี้เองเขาเข้าสู่หอเก็บคัมภีร์ทุกวัน อ่านคัมภีร์ทุกเล่มอย่างตั้งใจ ให้ความสำคัญกับการศึกษาวิชาริ้วคลื่นหยกทอง สุดท้ายก็หลอมรวมมันเข้ากับเคล็ดวิชาล้ำค่าของพญานกเวหามรกตได้อย่างสมบูรณ์แบบ วันแล้ววันเล่าคนจากศาลาปิดฟ้าไม่เรียกหาเขาเสมือนว่ายังเตรียมวัตถุล้ำค่าวิเศษเฉกเช่นเดิม เพื่อรับประกันว่าสามารถทำให้เทพารักษ์ปลอดภัยฟื้นคืนชีพมา เวลาผ่านไป1 เดือนในชั่วพริบตา เจ้าตัวเล็กสบายยอกสบายใจ รู้สึกร่างกายสบายอย่างบอกไม่ถูก ไม่ได้คิดเรื่องบรรลุอย่างแทบล้มประดาตาย แต่กลับรู้สึกว่าสภาพร่างกายของตนอยู่ในขั้นสูงสุด ผีแก่ไม่ได้ทุบตีข้าอย่างเปล่าประโยชน์ หวังดีกับข้าอย่างแท้จริง เจ้าตัวเล็กเกาหัว1 เดือนมานี้เขาอ่านและศึกษาคัมภีร์นานาชนิด ค่อยๆเข้าใจและซึมซับ แต่ตำแหน่งที่ถูกตีจะมีกระแสไออุ่นไหลผ่าน ตอบสนองไปตามการอ่านคัมภีร์ของเขา ในเขาร้อยยอดพละกำลังของเขาเพิ่มพรวดพราด เปิดถ้ำสวรรค์หลายแห่งในระยะเวลาเพียง1 เดือน มันเกินขีดจำกัดจึงทิ้งปัญหาที่แอบแฝงในร่างกาย การกระหน่ำตีของผีแก่ราวกับกำลังทุบตีเขา แต่ที่จริงแล้วกำลังช่วยเขากำจัดมัน วันนี้แขนขาและกระดูกทั้งหลายโล่งสบาย แสงสว่างหลั่งไหลเกลือกกลิ้งทั่วร่างกาย กำลังวังชาเต็มเปี่ยมอย่างหาที่เปรียบมิได้ ทุกครั้งที่อ่านคัมภีร์หนึ่งเล่ม เขาจะรู้สึกว่าร่างกายสบายไม่น้อยเลย ตอบสนองไปกับมันประหนึ่งสาตราวุธวิเศษ ถูกเช็ดทำความสะอาดมานมนาน ลำแสงก็ยิ่งเจิดจ้าพร่างพรายมากขึ้น ว้าวประโยชน์มีมากเหลือเกินไม่เพียงสามารถรักษาร่างกายปูพื้นฐาน แต่ขณะเดียวกันยังเพิ่มพลังปราณ การหยั่งรู้อักขระของข้าลึกซึ้งมากขึ้นแล้ว เจ้าตัวเล็กดีอกดีใจเป็นอย่างมาก ใน1 เดือนนี้เขาอ่านตำรากระดูกนับหลายร้อยเล่ม ไม่คิดว่าจะมีอิทธิพลโดยตรงกับเขาเช่นนี้ ทำให้เขาเข้าใจเนื้อแท้ของอักขระได้อย่างทะลุปรุโปร่งมากขึ้น แม้กระทั่งว่าเหตุนี้ทำให้เขารู้แจ้ง เข้าใจการหยั่งรู้ดั้งเดิมมากยิ่งขึ้น เริ่มต้นจากความง่ายแสวงหาคำตอบจากหมื่นคัมภีร์ อ่านคัมภีร์ทุกวันความหมายอันลึกซึ้งนานาประการก็ปรากฏด้วยตัวมันเอง เจ้าตัวเล็กตกอยู่ในภวังค์อันงดงาม ยิ่งมีสมาธิและหมกมุ่นมากขึ้น บางทีคัมภีร์มากมายอาจไร้ประโยชน์ แต่เมื่ออ่านมาโดยตลอด เขาก็สามารถสัมผัสได้พลังของร่างกายแข็งแกร่งมากขึ้น พลังปราณค่อยๆแข็งแรงและยิ่งใหญ่ ดีเหลือเกินนี่เป็นขุมทรัพย์ล้ำค่าขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เขาเบิกบานใจยิ่งนัก ขาดเพียงอย่างเดียวคือสถานที่ที่เทพารักษ์พำนักอยู่ถูกปิดกั้น ไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้าไปชั่วคราว ตามคำแนะนำของผีแก่เขา ควรจะหอบคัมภีร์ไปนั่งสมาธิและศึกษาที่นั่นเป็นการดียิ่ง ครึ่งเดือนผ่านไปเจ้าตัวเล็กแช่มชื่น ค้นพบหน้ากลางและหน้าสุดท้ายของพลังริ้วคลื่นหยกทอง ถูกฝังกลบกลางกองกระดูกฝุ่นผงเกรอะกรัง เขาดีใจจนแทบจะตีลังกาพลังริ้วคลื่นทั้งสามแผ่นรวมเป็นหนึ่ง นั่นก็เท่ากับเคล็ดวิชาล้ำค่าที่สมบูรณ์แบบชนิดหนึ่ง นี่เป็นพลังวิเศษป้องกันตัวที่ถือกำเนิดในพญาครุฑปีกทอง ไม่ไกลนักชายชราผมเผ้ารุงรังเผยรอยยิ้มออกมา ขอบคุณท่านผู้เฒ่า เจ้าตัวเล็ก รับรู้จึงแสดงความเคารพไปในทิศทางนั้น เห็นได้ชัดว่าพลังริ้วคลื่นหยกทอง อันสมบูรณ์ก็คือเคล็ดวิชาค่าที่ยิ่งใหญ่ สามารถผสานกับเคล็ดวิชาของพญานกเวหา มรกต สุดท้ายก็ทำการเปลี่ยนสภาพและยกระดับ บางทีอาจแข็งแกร่งยิ่งกว่าเคล็ดวิชาล้ำค่าส่วนหนีในตอนนี้ก็เป็นได้ ทันใดนั้นเจ้าตัวเล็กตะลึงงันอ่านโดยสังเขปครั้งหนึ่ง เขาพบว่าบางทีอาจน่าตะลึงยิ่งกว่าที่จินตนาการไว้เสียอีก ด้านบนบันทึกไว้ว่าในคลังสมบัติมีกระดูกครุฑโบราณอยู่ชิ้นหนึ่ง พิเศษเป็นอย่างมาก อักขระไม่พังพินาศพลังริ้วคลื่นหยกทองนี้เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษอย่างรู้มาจากมันนั่นเอง อยู่ไหน เจ้าตัวเล็กกำหมัดแน่นกวัดแกว่งอย่างฮึกเหิม